สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องชายของสาวแว่นเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดเตียงนั่งชมวิวอยู่ริมหนองสระอยู่ไร่อยู่นาเฮานี่แหละเนาะ เริ่มต้นจากการขุดขุมลึกพอสมควรเนาะ เราก็สิเอาท่อนไม้ใหญ่ๆนี้ฝังดินแล้วก็กลบให้มันแน่นเลยเนาะ เพื่อยึดเป็นเสาหลักของมัน อันนี้ก็เป็นไม้แป้นที่พ่อเพิ่นเลื่อยเอาแล้วใช้งานได้แล้วเนาะ มันก็เป็นเศษของมัน แต่มันก็ยังใช้งานได้ดีเนาะ น้องชายเพิ่นก็คิดออกเนาะว่า เออ เราบ่ให้มันเสียเปล่าเนาะ เอาเลยเอามาเฮ็ดเตียงนั่ง เอาไว้นั่งเบิ่งทิวทัศน์ชมทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อันนี้เราก็เริ่มลงมือเฮ็ดละ ใกล้สิเป็น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ อืม มันก็เป็นตาทนทานดีอยู่เด้ทุกคน เราก็มีความสามารถอยู่เนาะ <laughs> อันนี้ก็เราสิเหลาไม้แหลมๆนี้ตอกยึดลงไปเนาะ เพื่อที่ให้มันยึดอยู่ข้างล่างไว้เนาะ เพื่อความแข็งแรง สำเร็จไปแล้วทุกคน เป็นจั่งใดงามอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็เอ่อเตาดินเนาะที่เราสร้างขึ้นมาเองของเราเนาะ เราก็สิมาดังไฟแต่งกินบ่นี่ เริ่มต้นจากการค้างหม้อลงไปเนาะ แล้วก็เอาน้ำเทลงไป โอ้เราลวกเส้นเด้ทุกคน สงสัยเราสิลวกเส้นเอาไปตำเนาะ เอ่อ เพราะว่าส่วนเครื่องเคียงหมักพริกบ่อิหยังบ่เป็นผักเป็นมะนาวนี่ก็เก็บอยู่ในสวนนี่แหละเนาะ อย่าขันเราปลูกไว้เนาะ กับสาวแว่นแต่โดนแล้วเนาะ อันนี้ก็มาลงมือตำกันเลยบัดนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าซอวันดีที่ทุกคนขาดบ่ได้อีหลีเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ไร่อยู่นาหรืออยู่บ้าน เราก็มีติดไว้ตลอดเลยเนาะ เพราะว่ามันแซ่บมันนัวอีหลีทุกคน ลองแล้วบ่ <laughs> อัน อันนี้ก็สำเร็จไปแล้วเนาะ เอามาจี้ฮอทดอกกินกับแกล้มนั่งชมวิวเบิ่งป่าไป โอ้ยได้บรรยากาศคักเด้ทุกคนเอ้ย